สามห้า เจ๊แดงสินับให้เบิ่ง สามห้า เก้าสาม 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 สามห้า เออ ได้มาบ่ล่ะเลข
เลขกันคู่อันนั้นเรื่องบ้านมันก็ให้เท่านั้นแล้วเพิ่นว่าถูกก็ว่าลาอัน อันมื้ออื่นก่อนหาฝันเพิ่นว่าจั่งซี้ปาปู่น้อยนั่นเพิ่นไขมาคือเขาว่านั่นล่ะเพิ่นไปเอาเลขน้ำมนต์เพิ่นได้อันสามเจ็ดสอง
สามเจ็ดสอง
บาดนี้ก็ เลขเพิ่นฝันนะ
อืม
เพิ่นว่าจั่งซี้อันศูนย์อันหาเราสิไปหาซื้อเลขศูนย์หาแล้วว่า ไปไสเขาก็บ่ขายให้ไปไสเขาบ่ขายให้เขาว่าสิไปซื้ออีหยังศูนย์หาซื้อสิบว่าซั่นเพิ่นก็ไม่ว่าเออเน้นสิบซะว่าซั่นเขายังพันซื้ออยู่เดี๋ยวนี้อันเน้นบ่มีผู้มาขายให้เขาก็บ่ซื้อ
สิบเด้
เออ เออ
สิบเด้
เพิ่นว่าเพิ่นไปหาซื้อเลขศูนย์ห้าเขาก็บ่ขายให้ไปไสก็บ่ขายให้บ่ต้องหาซื้อดอกว่าซั่นซื้อสิบมันว่าซั่นเพิ่นเขาว่าว่าซั่นกันจักสิแนวข่อยมันได้ซื้ออยู่ข่อยซื้อไปหลายตู้แล้วเนาะซุ่มสิ
อืม เลขฟัน
ตั้งเลขปูไปแป๊บก็แปดตู้แล้วเนาะ
อืม
กับเลขแปดเก้าเก้าแปดเนาะก็ซื้อไปปากข่อยยังบ่ได้ซื้ออยู่ในสิบพุ่นน่ะ
แปดเก้าจะซื้ออยู่บ่สิบก็สิซื้อบ่เดี๋ยวนี้
เพิ่นว่าสิบเนาะเอานี่แม่เพิ่นฝันแหมก็ยังว่าเพิ่นฝันนะเขาไปหาซื้อศูนย์ห้าก็บ่ได้บ่ต้องซื้อดอกซื้อสิบว่าซั่นเพิ่นว่าผู้วัดบ้านเว้าเพิ่นให้หมู่บ้านนี่
อืม อืม
เพิ่นว่าซื้อสิบว่าซั่นตัวเน้นว่าซั่นยังบ่เข้ากันว่านซื้อ
โอ้ยก็สิสิบ
ก็บ่มักเนาะเนาะนะ
สิบสิสิไปได้กินอีหยังล่ะบัดนี้
ฮะ
สิบสิไปได้กินอีหยังล่ะ
จักแล้วก็ยังพันได้อันนั้นซื้ออยู่
แต่ว่ามีคนซื้ออยู่เด้มีคนซื้ออยู่แต่ว่ามีคนซื้ออยู่
เพิ่นกลับ ฮะ บ่ แต่จักมันสิแม่นบ่แม่นล่ะเพิ่นก็ว่าสิไปหาในความฝันไปหาซื้อเลขศูนย์ห้าไปไสเขาก็บ่ขายให้บ่ขายให้ว่าซั่นก็เลยว่าเขาเลยว่าซื้อสิบอันว่าซั่นเพิ่นก็ว่าซ้ำนั่นล่ะเน้นก็เน้นสิบมันละไปว่าซั่นเพิ่นว่ามื้อคืนนี่มื้อวานนี่เอาซื้อก็ซื้อแต่ว่าแห่งวันซื้อพอตู้วันมีผู้มาขายให้
เบาๆลงลูกเบา
เจ้าเฮ็ดหยังเนี่ยนี่
บ่เฮ็ดหยังแล้วมื้อนี้สรุปหวยลงแล้วก็
บ่
เลขศูนย์ห้าน่ะถูกเลขดับแม่สาว
เอ้ บ่
แม่นแต่ว่าเขาจะเขาเจ้าซื้อศูนย์หนึ่งเด้งวดก่อนเขาเจ้าได้แปดแสน
ก็ถือ
เขาเจ้ามีศูนย์หนึ่ง
เออนั่นล่ะเพิ่นว่า ปู่น้อยมันก็ว่าซื้อสิบพันว่าซั่นศูนย์ห้าเขาบ่ขายให้เขาบ่ให้ว่าซั่นเขาบ่ให้ว่าซั่น
บ่ได้ก็บ่เอาหัวนั่นล่ะสิบมันแต่ว่าเขาเจ้าซื้อศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สองศูนย์ศูนย์สองศูนย์ ห้าห้าศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ แล้วก็
อันในฝันน่ะเขาบ่ขายให้ศูนย์ห้าน่ะนะเราบ่ได้ เราเลยมาซื้อสิบเขาเลยว่าให้ซื้อสิบพันบ่ต้องอันนั้นว่าซั่น
อืม โอ้บ่มีดอกศูนย์ศูนย์น่ะ
บ่ต้องไปซื้อศูนย์ห้าว่าซั่นซื้อสิบมันว่าซั่นเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นฝันเด้อนี่เด้อ
คัน คันมีก็มีศูนย์เจ็ดล่ะศูนย์เจ็ดตัวเดียวล่ะ
ศูนย์เจ็ดเพิ่นก็ได้มานำอาจารย์บรรณธรงวดก่อนเพิ่นให้เก้าหนึ่งตัวเดียวงวดที่เพิ่นให้เจ็ดศูนย์บนตัวเดียวว่าซั่นจังว่าข้อยคิดอยู่นี่สิซื้อบ่
บนบ่ ศูนย์เจ็ดน่าจะอยู่ล่างหรือจะอยู่บนคือกันล่ะวะ เจ็ดศูนย์
จักจังว่าบนก็ได้เออล่างก็มีเพิ่นเขียนให้ล่างก็มีเจ็ดศูนย์กับเจ็ดสี่กับห้าเก้าเลขกันงวดก่อนเพิ่นเข้าว่าซั่นเพิ่นได้มาจากบ้านนาทรน่ะนะเพิ่นไปลงอุโปน่ะนะ
อืม
เพิ่นก็เลยเขียนให้นำอยู่ดอกก็ว่ามันหลายตัวพวกข่อยบ่ซื้อข่อยก็คิดเจ็ดศูนย์อยู่เดียวนี่ เจ็ดศูนย์กับสิบนี่ล่ะสิซื้อใหม่ก็ได้ย่านซื้อเท่านี้ล่ะ
สิบก็ยังสิไปซื้ออยู่
แล้วก็สิบเพิ่นเจ้าเพิ่นฝันได้เนาะเพิ่นก็บอกให้เน้นตัวนี้เนาะ
ปานใดก็บ่ออกดอก
อ่า เขาเขาบอกเพิ่นซื้อสิบไหม ศูนย์ห้าบ่ต้องไปซื้อดอกว่าซั่น
บ่มีดอก
บ่ขายให้ดอกว่าซั่น เขาเพิ่นบอกสิบนี่ยังมาเขามาบอกเจ้า
บอกสิบนั่นล่ะมันก็เป็นไปบ่ได้แหม
คอยบอก เอาเป็นไปว่าได้จังไดบ่คันมันออกกันดิ
โอ้
ไม่
เจ้าก็ได้
เอาเจ้าบ่มักแล้วมันสิออกเห็นบ่ข่อยบ่มักเลขมันก็บอกข่อยก็บ่มักข่อยยังซื้อว่า
โอ้ ตัวอื่นยังพอว่านี่สิบวันนี้แหม
ฮะ
สองศูนย์ก็พอว่าเนี่ยซื้อโลดสองศูนย์น่ะ
เอา โอ้ยสิบ่ได้ซื้อแล้วเนาะเพิ่นว่าสิบกว่าสิบ
ใครก็สิไปซื้อสิบ
เพิ่นว่าสิบกว่า
สองศูนย์น่ะโอ้ยไปเสียซื้อตัวทีบหลาย
เอาหาซื้อเด้อทิพย์ในเพิ่นบอกมาเนี่ยเนาะ เพิ่นบอกตัวนั้น
มาบอกตัวใดก็สิซื้อซั่นบ่
เอาเพิ่นบอกคิวเนาะเอาเพิ่นฝันคิวเด้
เออคิวมาจักงวดแล้วเดี๋ยวนี้
เอาเพิ่นถือมาสองสามงวดแล้วเด้
เออเป็นเลขฝันหรือเลขคำนวณเพิ่นถูกนะ
เพิ่นฝันเอาเด้ เพิ่นมีแต่ฝันเอาเด้ที่ถือมานี่ ที่มีแต่ฝันเอา
สิบวันนี้แหม่ตัวอื่นยังไคแน่เว้ย
เนาะเดี๋ยวเว้าคือกันกับข่อยเนาะข่อยก็บ่มัก
เอาบิลเลข บิลเลขไปทางใดเบิดคือบ่มีจักบิลวะ ซื้อลอตเตอรี่กำหนึ่งเอาโลดพุ่นน่ะ
โอ้บ่ได้ซื้อจักใบแล้วลอตเตอรี่
เอ้า ป่า บิลเลขย้ายไปทางใดเบิดคือบ่มีจักบิล เออผู้ใดเล่นของยายนี่ เออบ่มีจักใบมันหายไปไส
เนาะ
หือ
สิหายไปทางใด
หมู่บ้านนี่ โอ้โอ้เห็นแล้ว เห็นแล้ว
บ่ได้ไปไสแม่นบ่บ่ไปเบิ่งเขาตึกป่าสะพานนี่ทางไปโน่นบ้านนั่น
ได้หลายบ่
อันใด สองสามบาทก็ได้เทื่อละตู้สองตู้เขาว่าสิไปตึกอยู่กินข้าวเที่ยงแล้วสิไปตึกมาหมกอยู่
ซื้อสองเจ็ดสามเจ็ดสองแปดสามแปดนะ
แต่ว่าเลขเพิ่นไปข่าวขันน้ำมนต์ลงปู่บรรณพรเพิ่นว่าเพิ่นได้สามเจ็ดสอง
เออสามเจ็ดสองละดังคัก
ก็ได้ เออสามเจ็ดสองเลขน้ำขันน้ำมนต์เพิ่นว่าน่ะ
อืม
เพิ่นก็บอกเลขขันน้ำมนต์กับเลขเพิ่นฝันนี่ล่ะฝันว่าจังซี่ล่ะ ไปหาซื้อหาศูนย์เขาบ่ขายให้ไปไสเขาก็บ่ขายให้เขาก็ว่าสิไปซื้อหยังซื้อสิบนี่ว่าซั่นเพิ่นว่า
ดังคัก อืม
เพิ่นก็เว้าจังซี่ล่ะจักสิแม่นบ่แม่นมันก็แม่นมาหลายงวดแล้ว งวดนี้สิแม่นบ่ เลขโน่นบ้านเพิ่นบ่ทันบอกเพิ่นว่าฝันมื้อแลงก่อนคันได้ว่าซั่นคันบ่ได้ก็มันบ่ได้ โน่นบ้านนาด
อืม
เอาจัง จักสิซื้อจั่งใดเว้ยก็สิเบิดหลายเนาะมันหลายตัวแฮง เจ้าได้มาตัวใดว่านั่นน่ะ
เอาเจ็ดสองเจ็ดสามซื้อรถนะ
ว่า
เออ
อันเลขเจ้านี่ที่มันแม่นแม่นเจ้าว่าสิบอกไว้แม่
นี่ล่ะเจ็ดสามเจ็ดสอง
ว่าบ่ได้ซื้อได้เจ็ดสามแต่ว่าข้อยสิซื้ออันเลขกันสามเจ็ดสองไว้อยู่ดอกถ้ามันออกตัวเนาะ
สองเจ็ด สามเจ็ดสองแปดสามแปด นี่ล่ะ
โอ้ไปเบิ่งตรงนี้แล้วข้อยยังมาอันได้ซื้อของบ่ซื้อ
เลขติดแปดเลขติดแปด
เลขติดแปดนั่นก็สิบ่แปดเก้าคือเพิ่นว่านั่นบ่
มันมีแต่ศูนย์แปดกับหนึ่งแปดล็อกมีที่มานี่สามแปดนั่นนะ สามแปด
เออแม่นอยู่นี่มันเคยออกสิบแปด อันคืออยู่นี่กับศูนย์แปดกับสามแปดแต่ว่าบ่ซื้อดอกว่าเขาก็บอกบ่ซื้อดอกผมบ่มีเงิน
สามแปดสามสี่นี่
ซื้อไว้แต่เจ็ดสองสองเจ็ด
เออเจ็ดสองเจ็ดสามแปดสองแปดสามนี่นะ
ก็บ่ได้ซื้อยังว่าสิซื้อบ่ซั่นนี่
ศูนย์หนึ่งบ่ถือก็บ่เอาเด้อ
ข้อยก็เบิ่งคลิปอิ่มว่านั่นเจี๊ยบมันเป็น เจ้าก็โทรมา
เก้าสอง เก้าสองข้างล่างข้างล่างติดสองกับเก้าสอง
นะ เออซื้อแล้วเก้าสองข้อยซื้อแล้วก่อนหมู่พุ่นล่ะ
อืม
ข้อยคิดว่าคันมาสองคือเก้าสอง
น่ะ
เลยซื้อไว้ไว้หั่นน่ะตั้งแต่ป้อมมันเลขซุ่มสี่ตัวพุ่นล่ะ
อืม
บ่ได้หาเล่นบ่ก็เขาอีแตนบ่
บ่ น่ะ
งั้นเจ้าสิไปหาเล่น
แค่นี้ล่ะ เจ้าไปไสหั่น
เออ ฮะ
เจ้าไปไสวะ
ข้อยบ่ได้ไปไสเขามาแต่ไปเบิ่งเขาตึกปลา
ศูนย์หนึ่งกับหยังเกาะของเพิ่น
ฮะ
ศูนย์หนึ่งกับศูนย์ห้าเนาะมาล่าสุดเนาะ
เออศูนย์หนึ่งกับศูนย์ห้าศูนย์ห้าไปหาซื้อบ่ได้เพิ่นว่าตัดออกซะว่าซั่น
โอเค แต่แต่ว่าปู่วัดป่านั่นบ่ทันได้แม่นบ่
เอา เออเอาสิบตัวเดียวหั่นละว่าซั่นเพิ่นบอก
อ๋อ สิบกับ
เพิ่นเน้นให้แล้วเมื่อวานสิบตัวเดียว
อืม
ศูนย์ห้าบ่ต้องซื้อดอกไปหาซื้อมันบ่ได้เขาบ่ขายให้ว่าซั่น
อ๋อ
ก็เลยสิบ่เอาดอก
แสดงว่าบ่มีแม่นบ่โอเคซื้อหาสองน่ะแทนเอ้แค่นี้ล่ะซื้อหาสองน่ะแทนแค่นี้ล่ะแค่นี้ล่ะโอเค
อืมเออ ฮะ เออ เออหา หาสองก็ซื้อแล้ว
อืมอืมท่านผู้ชมคุยกันแล้วกับยายกองได้สิบซื้อสิบตัวเดียวโอ้ยสิบผู้ใดสิซื้อแต่ว่าเขาเจ้าซื้อสิบอยู่เด้อค่ะศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ผู้เขาเจ้าถูกว่างหันแปดแสนมีศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สองศูนย์ศูนย์สองศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ห้าห้าศูนย์เลขหลักศูนย์เขาเจ้านั่นก็อันบัดนี้ก็เก้าสองกับอันกับอันเก้าสองกับสามเจ็ดบ่เนาะล่ะเอาคันศูนย์ก็บ่ได้กินเท่านั้นล่ะก็มีก็ศูนย์เจ็ดเท่านั้นล่ะคันสิถูกเนาะแต่ว่าก็บ่ได้ซื้อหลักศูนย์เด้อ่ะดวงไผดวงมันบ่มีดวงก็สิบ่มักบ่ซื้อคือว่าล่ะค่ะท่านผู้ชมเอารวยๆถูกหวยไปด้วยกันงวดนี้ยังไงก็ขอให้ถูกปังสามตัวแตกนะคะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งถึงรางวัลที่ห้าค่ะซื้อหลายเจ๊แดงก็ได้นะลอตเตอรี่นะค่ะสามห้าเจ๊แดงสินับให้เบิ่งสามห้าเก้าสามเก้าสามเก้าสามสามห้าสองห้าสามหกถ้าเบิ่งว่าสิถูกจักรางวัลบ่สามหกสามแปดห้าเก้าสองสามสองสามสามสี่เก้าสามเก้าห้าเก้าเจ็ดก็หลายใบอยู่เจ็ดเก้าเก้าแปดแปดเก้าสามหกหลายค่ะผ่านๆไปเห็นไหมนะสามหกสามห้าสามห้าถ้าออกสามห้าสิได้หลายเนี่ยบนล่างล่างนะล่างนะถ้าออกสามห้าแปดสามอ่ะสามแปดแปดสามบนล่างสามเก้าติดสามนี่เจ๊แดงได้นะจากเลขสามมันจะใส่ดอกที่แน่ๆเลขติดเจ็ดกับแปดค่ะท่านผู้ชมหาตัวใส่เอาก็เอาเจ็ดกับสองนี่ละใส่เอาขอท่านผู้ชมโชคดีรวยๆไปด้วยกันค่ะสวัสดีค่ะ